เพราะได้ป๊าบกระชากขึ้นทับเลยฮะ
Victor Wembanyama with the huge rejection.
ขึ้น เลยฮะเพื่อนขึ้นเลยอะดิ ผมเปิด dominant skill ไปแล้วผมขึ้นทับอีกทีหลบไปไอ้น้องรุ่นใหญ่จะ
Good ball movement makes scoring
เดินนะ เวมบันยาม่าแล้วไงใครสนนะดูฮะ แบบล่วงเลยเวมบันยาม่าเออ ก็แค่เวมบี้หรือเปล่าอันเนี้ย
He passes.
ใต้แป้นเออมันต้องอยู่กันสามคนในใต้แป้นเนี่ยสองคนมันเอาไม่อยู่อะดิมันต้องสามคนแบบนี้ฮะ
Zion is the embodiment of technique in a monster package.
สามคนยังลำบาก เลย ไปตามเพื่อนข้างสนามมาอีกคนนึงมา OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ อยากดังอะวันนี้อยากดังอะขออนุญาตดังอัดหน้าเลย Triple J เหรอ เฮ้ยคนนี้เขาชื่อ Triple J เขาเล่น เจ เจ หรือเปล่า อกหักทำยังไงดีครับอกหักเป็นแค่การเริ่มต้นนะ เป็นแค่การเริ่มต้นของการเป็นผู้ใหญ่แบบเต็มตัวการอกหักครั้งแรกคือสีสันของชีวิตที่นายจะจดจำไปยันโตแต่ว่าเอ่อมันแค่มันแค่เริ่มต้นนะ มันยังไม่ใช่ที่สุด เอาเป็นว่าอกหักมันเสียใจเป็นเรื่องปกตินะครับวันหนึ่งมันจะเลิกเสียใจไปเองนะครับเมื่อนายเจอคนใหม่หรือว่านายเอ่อคิดได้ แต่คิดได้น่าจะคิดไม่ได้มันต้องปล่อยผ่านถ้ายังคิดอยู่มันก็จะไม่ลืมมันก็จะจดจำตลอดไปถ้านายปล่อยผ่านได้เมื่อไหร่เรื่องนั้นจะหายจากตัวนายหายจากหัวสมองนายไปอีกประมาณสิบปีอาจจะจำได้ใหม่แต่ว่าไม่ใช่วันนี้ก็ถ้านายยังคิดอยู่ว่าเพราะอะไรถึงอกหักเพราะอะไรแฟนถึงทิ้งเพราะอะไรเราถึงทิ้งแฟนถ้ายังคิดอยู่แบบ
Players,
นี้นะครับจะไม่มีวันลืมนะครับจะคิดไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันแต่ถ้านายเลิกคิดเมื่อไหร่แล้วปล่อยผ่านมันไปนะครับ
get ready for tip-off. The offense is moving up the court.
ปล่อยผ่าน เมื่อไหร่นั่นแหละคือ ทางออกที่แท้จริงของการ ลืมอะ
Nice pick and roll.
ถ้ายังปล่อยผ่านไม่ได้ยัง คิดยังคิดว่าจะ
Hey, looks like A T's issued a ban on flying tonight.
ลืมอะ ไม่มีทางลืมได้นะเพราะว่าเราไม่สามารถสั่งหัวสมองของเรา ได้
He passes.
สมองทำงานอัตโนมัตินะครับก็คือ มันจะทำงาน
He gets in the first points of the game.
ตลอดเวลาอัตโนมัติอะเหมือนเราเหมือนเราดู YouTube อะถ้าเราดูคลิปบาสบ่อยๆอะ YouTube มัน
A double step back to create space.
จะแจ้งเตือนคลิปบาสบ่อยๆมันเหมือน เอ ไอ สมองเราอะบาสมันก็จะขึ้นมาเป็นคลิปบาสรัวๆใช่ไหมอ่าแต่นายเบื่อละไม่อยากดูคลิปบาสนายก็
He steps back to create space.
แค่ปล่อยผ่านใช่ไหม เออก็คือไม่ต้องกดเข้าไปดูมันอีกเลย YouTube จะไม่แจ้งเตือนคลิป บาสมาอีก
There's only a few seconds remaining.
มันก็เหมือนกันนะครับถ้า นายเบื่อ
They'll need to make a move soon.
แล้วนะเบื่อที่จะเป็นทุกข์หรือว่าเบื่อที่จะทรมานกับความ
Not a good shot. He,
อกหักของนายอ่ะ
Anthony Davis grabs the rebound.
ให้นายปล่อยผ่านไปนะครับปล่อยผ่าน เมื่อไหร่ครับนายก็จะ
He passes. That was a successful pick and perfect vision.
ไม่เป็นทุกข์กับมันอีกนะครับก็จะ ไม่เจอเรื่องนี้ในหัว สมองของนายอีกนะก็สู้ๆนะครับเข้าใจสมองเข้าใจร่างกายของเรานะครับจะอยู่แบบมีความสุขได้
Nice assist. Great teamwork.
แต่อย่าลืมนะมนุษย์เราอ่ะไม่มีใครมีความสุขตลอดไปนะครับ ยังไงอ่ะก็ต้องมีความทุกข์ทุกคนบนโลกนะไม่ว่าจะรวยล้นฟ้าหรือว่า จะ
It hits the rim but doesn't go in.
จะมีอำนาจจะอะไรขนาดไหนทุกคนบนโลกไม่เว้นแม้แต่คนเดียวนะครับจะมีความทุกข์ อยู่กับตัวเขา
Zion hits the shot for two points.
เองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีใครสุขสมหวังตลอดไปครับไม่ไม่มีจริงอ่ะ
He passes.
แล้วขึ้นทับเลยฮะ
Good ball movement makes scoring easy.
คนจริงต้องดังอัดหน้า สู้ๆนะครับ ขอให้ move out ออกมาได้เร็วๆ แต่ยังไงนายก็ต้อง move out ออกมาได้สักวันหนึ่งนายไม่ต้องห่วงหรอกแต่
Zion is the embodiment of technique in a monster package.
ว่าความรู้สึกมันยัง เกิดขึ้นอยู่เป็นเรื่องปกติอะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ของสมองนายอะ แป๊บนึงนะ ขอ dunk อัดหน้าพวกนี้ก่อน มันไม่เคยเจอตัว dunk อัดหน้า
Nice pick and roll.
แล้วไปฮะ ส่งโล่งๆเน้นๆเฮ้ยมันไปไกลจังวะเฮ้ยเดี๋ยวจะ <laughs> หลอกสองเฮ้ยเลย โอ้แล้วโล่งไม่
It hits the rim, but Wembanyama leaps for the rebound.
ลงเนี่ยฮะ ทีเด็ดวอร์เดนป๊อปนะครับ เมื่อเรา ยิงโล่งแล้วจะลงได้อย่างไรทีเด็ดวอร์เดนป๊อปอะไรฮะ
He came out of nowhere.
เนี่ย
He passes.
วอ แล้วเมื่อกี้อะ ทิปเปิลเจนายไม่ยืนขอบสามแต้มดีๆล่ะ ส่งไปก็โล่งแล้วไม่มีใครสนใจนายเลย ไปยืนทำ ไรครึ่งสนามนะ
It's only a few seconds remaining. They'll need to make a move on D with Big D on that.
ไปยืนอยู่ครึ่งสนามแล้วตบ skyscraper เลยฮะนี่ฮะโคตรเฟี้ยว
The offense is moving up the court.
เลยฮะแล้วส่งข้ามหัวเลย ชนแล้วชนไม่ติดฮะ ชนไม่ติดฮะ เพราะได้ป๊าบกระชากขึ้นทับเลยฮะ
Victor Wembanyama with the huge rejection.
ขึ้น เลยฮะเพื่อนขึ้นเลยอะดิ ผมเปิด dominant skill ไป แล้วผมขึ้นทับอีกที หลบไปไอ้น้องรุ่นใหญ่จะ
Good ball movement makes scoring easy.
เดินนะ เวมบันยาม่าแล้วไงใครสนนะ ดูฮะ แบมล่วงเลยเวมบันยาม่าเออ ก็แค่เวมบี้หรือเปล่าอันเนี้ย ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเวม บันยาม่า
Perfect step back move.
โดนไปดิเอเลี่ยน
That was a successful pick and roll right there.
เจอผม
Great pass.
เออไซออนยิงให้ยิงอะให้ยิงบิ๊กซีเราให้ยิง เลย
A double step back to create space.
โอ้โห แล้วเวมบี้ side step shoot สามคะแนนแล้วไม่ลงแล้วเป็น rebound ของแอนโทนีเดวิด
Anthony Davis grabs the rebound.
แล้วส่งมาให้ส่งมาให้แอนแมนแล้วแอนแมนทำท่าจะกระชากเข้าใต้แป้นนะครับ แต่ไม่เล่นไม่เล่นฮะ ไม่เล่นฮะ ไม่เล่นปั๊บกระชากแล้ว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 ยางยางอีกยังฝืนอยู่ dominant หมดแล้วฮะอ่ะเดี๋ยวเราส่งแล้ว เมื่อกี้ไม่ส่งเพราะว่า dominant ยังมีอยู่นะครับเอาเลือก
This game went down to the wire.
เอา ปึ๊บหลอกอ่าแล้วเรียบร้อยหวานเจี๊ยบหลังสกรีนนะแตก
Not a good shot.
ไปโดนโอ้โหแล้วเพื่อน rebound โคตร เฟี้ยวเลยแล้วส่งไปโล่งนะ
Forced that one.
เอ ดี แล้วสามคะแนนจะยิงไหมเราไม่กล้ายิงนะครับผมเคาะป้าปู่แล้ว
He passes.
เคาะแบบมืออาชีพนี่ฮะเคาะล้มไปหนึ่งแล้วส่งผิดด้วย
Nice pick and roll.
ไม่เป็นไรได้อยู่ ขอโทษที่เป็นเจ
Anthony Davis hits the shot for two points.
กดปุ่มผิด ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้ แป๊บนึงนะแชทเดี๋ยวเรา
A double step back to create space.
เราจะอ่านแชทให้แต่ว่า ขอเมมก่อนไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้แอนแมนมันเล่นมันเร็วอ่ะมันอ่านแชทโอ้โหแล้วลงนะลูกนี้โคตรเท่เวม บี้
It hits the rim, but
บ้า เวมบี้ทำบุญเถอะ
Anthony Davis grabs the rebound.
สับ
This game went down to the wire.
เอาเรื่องฮะ แอนแมน เจอแอนโทนีเดวิดเข้าไป เฮ้ยไม่ใช่แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดฮะ เอ ดีก็มา ไปกับพ่อไหมบอลนี่อย่าอย่าแรงนี้เขาโพสต์กันด้วยวอดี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  ดีดีๆอย่าสร้างงานสร้างอาชีพเดี๋ยวพี่งานเข้าพี่เล่นไซออนเกมเนี้ยพี่เล่นไซวอเล่นตัวปล่อยบอลไหมพี่เล่นไซออนให้ แรงนี้ต้องกดสามเท่านั้นที่จะกดบอลนี่ ถ้าไม่กดสามชีวิตเปลี่ยน เฮ้ย มันเล่นได้เหรอไอ้หนุ่มเฮ้ยคริสพอมาคู่ไซออนนะคริสพอเนี่ยหลายคนคิดว่าตัวฮามันเป็นตัว buff I can be guard โอเค คือมันเป็นตัว buff นะคริสพอส่งให้ใครอะคนนั้นจะ dunk โหดมาก ไม่เชื่อใช่ป่ะ เดี๋ยวดูไซออน นอนๆใต้แป้นหัวบวมแค่นั้น เอ้ยไม่ใช่
Players, get ready for tip-off.
ไม่ใช่ไปพูดเขา หัวบวมไม่ได้เป็นลางเดี๋ยวไซออนโดนบล็อก น้องๆใต้แป้นนี้ลงไปนอนกองกับพื้นกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวดูมา
The offense is moving up the court.
เรื่อง dunk ไว้ใจผม แต่เกมรับจะเล่นกันยังไงวะ เนี่ย
Nice pick and roll.
อะไรอะไรแล้วแดงไปดิผม
He passes.
speed speed เท่าการ์ดอ่ะเออ
Not a good shot. He, he grabs the rebound with ease.
คริสพอส่งมาแต่คริสพอส่งมาผมได้เลยฮะได้เลยฮะแล้ว hop เข้าไปใต้แป้นโคตรเท่โคตรอันตรายห่วงสั่นไป ดิ
Zion is the embodiment of technique in a monster package.
หวานเจี๊ยบ ใต้แป้นให้สามแค่นั้นแหละสองคนคือเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับถ้าพี่จับไซ ออนนะ
A double step back to create space.
คนจริงต้อง dunk อัดหน้า
He fakes the shot and passes.
โอ้แล้วเนี่ยฮะ คริสพอ
It's time for Lillard to take over.
คริสพอกำหมัดเลยฮะเนี่ยกำหมัดเลยฮะเจอสกรีนไปไม่เป็นเลยคริสพอส่งติด buff จังหวะนี้ยังไงมุดเข้าไปด้านในแล้วผมส่งออกนอกเอ้ยไปยืนสามไหมคริสพอไหมคริสพอส่งเข้าไป
That was a successful pick and roll right there. Great pass.
แล้ว hop drive เข้ามาข้างๆแล้วห่วงสั่นไปดิ
Zion hits the shot for two points.
อะไรนะ มันต้องกองกันสามคนแล้วครับสองคนมันเอาไซออนอยู่ที่ไหนอะเกมเนี้ยมันเอาไม่อยู่อยู่แล้วเบ้า ยังไง ไอเกมรับเราจะเล่นกันยังไงวะนั่นไงโดนอีกแล้วเฮ้ยได้อยู่เหมือนลีลาจะเคาะบอลแล้วนี่ฮะ
A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
เสีย เฮ้ย เสียดายวะ
He makes the pass after faking.
อย่า
There's only a few seconds remaining.
ตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ลิ ลาดอย่างเดียวเรา
They'll need to make a move soon.
ต้องคอยซ้อนเลยเออ Euro step layup หลอกส่งโคตรเท่เลยเอาสามด้วยไม่เอาสอง
Great pass.
โลภโลภไงโลภไง
That's a missed shot.
นี่ไงโมเดลเลตไป
Good ball movement makes scoring easy.
โลภไงยิงสองเมื่อกี้ก็ได้ไปแล้ว นี่เลยต้องใช้ใช้ stack เลยฮะ เสียดาย
This game
ว้า ม
down, that rim might not be able to withstand more punishment from Zion.
วนลูก ไปฮะ เฮ้ยให้ได้ว่ะเพื่อนให้เซตบอลด้วยเอตันบอกว่าเซตบอลเลย เพื่อนอ่าเซตบอลวิ่งแยกให้ด้วยเออต้องแบบนี้ฮะน่ารักมาก ไซออนจะได้เฉิดฉายก็ต่อเมื่อเพื่อนเล่นเป็นเนี่ยฮะแล้วเพื่อนแยก
He passes.
ให้ฮะใต้แป้นหวานเจี๊ยบเลยฮะ
He steps back to create space. He fakes the shot and passes.
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Not a good shot.
rebound โอ้โหแล้วคริสพอล
He, he grabs the rebound with ease.
rebound ได้ เหลือจะเชื่อ เฮ้ยสวยโอ้ใจเขาสวยโอ้โหเสียดายเพื่อนไม่กล้าเล่นนะ
Nice pick and roll.
ล้มอีกแล้วเลยแล้วผมจัดพอสามร้อยหกสิบองศา
Zion hits the shot for two points.
dunk อัดหน้าเลย
The offense is moving up the court.
ก็บอกแล้วให้ไปกอง กันใต้แป้นสามคนเลยสองคนจะเอาไซออนอยู่ได้อย่างไร ผมซ้อน <laughs> เออดีดีดีมาฝั่งนี้เดี๋ยวซ้อนให้
Great pass.
พี่วิ่งเร็วมากซ้อนลินหลาดไม่ใช่ปัญหา สวยผม block out ด้วยฮะสวย
A forced shot,
เอตันนะนี่ฮะ ผม block out ไว้สองคนนะเมื่อกี้เฮ้ยแล้วโล่งๆเน้นๆคริสพอสามคะแนนคมๆ
and it hits the rim. Takes the three, and it's good.
เลยนะครับ ไม่เห็นคนเล่นคริสพอใน rank มานานมากๆแล้วนะครับนี่ฮะดูฮะ เขาอาจจะแอบ
That was a successful pick and roll right there.
bluff ก็ ได้
Stein grabs the rebound.
โคตรเฟี้ยวเลยฮะ ส่งผิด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  เออลงๆเน้นๆไป
Great pass.
เฮ้ยเอตันหลับปะเนี่ย
There's only a few seconds remaining.
เออโอ้โห
They'll need to make a move soon.
คือ <laughs> คือเอตันเนี่ยที่โล่งแล้วไม่ยิงเพราะอะไรมันง่ายเกินไปฮะมันต้อง ใช้ทักษะการเล่นของตัว
Not a good shot. He forced that one.
เองเมื่อกี้คือ เขาเขาเลี้ยงเขา
The double step back to create space.
เคาะกลับ มานะเว้ย แล้วค่อยๆเล่นนะ
That quick crossover took the defender's ankles.
เออ คือคือแบบ อ่ะ คือแบบเขายืน โล่งเขาจะไม่
Good ball movement makes scoring easy.
ยิงนะเอตันอ่ะมันง่ายเกินไปนะครับมันเสียศักดิ์ศรีอะ
He passes.
ใต้แป้นเออมันต้องอยู่กันสามคนในใต้แป้นเนี่ยสองคนมันเอาไม่อยู่อะดิ มันต้องสามคนแบบนี้ฮะ
Zion is the embodiment of technique in a monster package.
สามคนยังลำบาก เลย ไปตามเพื่อนข้างสนามมาอีกคนนึงไป
There's only a few seconds remaining.
ต้องสี่คนแล้วแบบนี้สามคนเอาไม่อยู่ฮะ
They'll need to make a move soon.
ปั๊บ
This game went down to the wire.
ถ้าเล่นไซออนในแรงแบบประมาณเนี้ยมันก็จะโหดดุดันถ้าเพื่อนไม่ยืนแช่ใต้แป้นนะครับมันจะโหดแบบนี้เลยมันเซตวนลูปดังได้แบบสบายๆ แต่ถ้าเพื่อนมายืนแช่ใต้แป้นนะก็ก็เราก็จะไม่ได้พื้นที่เล่นอ่ะคือเราจะ hop เข้าไปก็ลำบากเราจะไดหลอกเหลี่ยมใต้แป้นส่งออกนอกก็ลำบากเนี่ยเพื่อนต้องเล่นแบบเอตันแบบเนี้ยฮะคือดีเลยคือ nice เลยนะ เพื่อนแบบไปยืนแยกให้อันนี้คือดีเลยถ้ากล้าเล่นแบบกดยิงอีกสักหน่อยหนึ่งนะคือแบบ perfect เลยนะครับอันนี้แต่ว่าถือถือว่าดีแล้วนะดึงพื้นที่ใต้แป้นได้ฝ่ายตรงข้ามเป็นตัวละครที่มันบล็อกแบบเชตโฮมเกรนอย่างเงี้ยมันตบดีไหมมันตบดีแต่ว่ามันตบยากอยู่นะมันตบดีแต่ไม่ได้ดีมากแต่ถ้าใต้แป้นเป็นพวกเอ็มบี เราอาจจะเจ็บหัวได้
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel